สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในการโยกย้ายเนาะการย้ายของพระเสาร์นะคะ พระเสาร์ย้ายราศีแล้วค่ะ จะเอ่อเขาเรียกว่าพระเสาร์ย้ายราศีในวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ส่งผลต่อคุณอย่างไรด้านการเงิน การงาน เราลิงก์กันแค่สองเรื่องนี้นะคะ เราจะพยากรณ์กันแค่สองเรื่องนี้นะคะ และดาวพระเสาร์เนี่ยจะย้ายในช่วงเวลา เจ็ดโมงสามสิบเก้า นาทีในช่วงของหนึ่งมีนาคมนี้นะคะ เมื่อย้ายแล้วจะส่งผลอย่างไรต่อการงาน การเงินของชาวลัคนากุมนะคะ ราศีกุมนะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้พูดในเชิงของโหราศาสตร์ไทยโดยใช้ศัพท์เฉพาะนะคะ เราจะพยากรณ์ในรูปแบบการขยายออกมาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการอ่านดวงของคุณนะ และการอ่านดวงครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ทับศัพท์ของโหราศาสตร์ใดๆเลย เราจะการ เราจะพยากรณ์ในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า ไพ่ทาโร่ คำพูดในเชิงที่ฟังง่ายๆนะคะ สื่อสารกันง่ายๆด้วยศัพท์คำพูดของ ชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆแบบนี้นะคะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ เราใช้แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ในเรื่องของเวลาเกิด แต่เราเป็นการฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ฟังเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ โดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะ เน้นย้ำเนาะ และก็คลิปนี้นะคะ เราก็ อ่า เขาเรียกว่า ถ้าอยากดูในเชิงของโหราศาสตร์ลึกๆเนี่ย เอาไว้จะทำให้นะคะ ในเรื่องของ การจัดวางนะคะ อันนี้เราขยายความให้เราเข้าใจง่ายๆ แล้วเราไม่ได้พูดทุกเรื่อง เราพูดแค่การงานกับการเงินที่สัมพันธ์กับดวงคุณในช่วงของการที่พระเสาร์ย้ายราศีเท่านั้นนะจ๊ะ อืม ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะจ๊ะ เรามาดูกันค่ะในช่วงของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งมีนาเนอะ พระเสาร์ย้ายนะคะ เป็นเหตุการณ์เฉพาะพระเสาร์ย้าย ชาวราศีกุมลัคนากุม ภาพรวมการงานและก็การเงินที่มีความสัมพันธ์ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคุณน่ะนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเรียกว่าความเป็นณเวลานี้ของคุณน่ะนะคะ พอมีการเปลี่ยนนะคะ ยกย้ายอะไรแบบนี้ ย้ายดาวใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้ชาวลัคนากุมเนี่ย ราศีกุมเนี่ย มันเหมือนคำ คำว่า วิบากกรรมที่มันเคยมี เจ้ากรรมนายเวร วิบากกรรม อุปสรรคด้านการงาน ความตึงเครียด อะไรที่มันเป็นขวากหนาม เสี้ยนหนามในอดีต จำไว้นะ ในอดีต และความทุกข์ทรมานใจ การรอคอย ความวุ่นวายในชีวิตอืม จากนี้ไปนะคะ มันจะมีเกณฑ์ว่าที่คุณแบบว่า โอ้โห เจอมา เจอมาหลายรูปแบบเลยอะ ทีนี้มันก็จะเจอหนักเจอเบาก็ขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตดวงฐานบุญของแต่ละคนอะนะคะ เพราะแต่ละคนเวลาที่วางลัคนาแล้วเนี่ย มันช่วงเวลาเกิดมันก็จะมีความ เอ่อ มี มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว นี่คือการพูดแบบรวมๆ จะบอกว่า คุณเก่งมากเลยอะที่ผ่านมาได้ อืม คุณแม่งสุดยอดเลยอะทอทหารอดทนเลยอะแล้วคุณก็ผ่านวิบากกรรมเหล่านั้นมาได้อย่างโชคโชน จนวันเนี้ยคุณมายืนอยู่ตรงเนี้ย คุณกำลังนั่งฟังคลิปเนี้ย คุณยังรู้สึกว่าบางอย่างมันยังซิบซิบอยู่เลย คือมันยังเป็นแบบเหมือนกับว่ายังเจ็บปวดกับเรื่องราวบางอย่างอยู่เลย แล้วบางอย่างมันก็ได้ถูกเยียวยา แล้วก็ทำให้คุณแข็งแกร่งแล้วก็หายไปแล้ว บางอย่างก็ยังเป็นวิบากกรรม มันก็ยังส่งผลอยู่ในเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่เชื่อไหมณเวลาเนี้ยคุณแบบที่ผ่านมามันก็เต็มที่แล้ว แล้วในเวลาเนี้ยมันก็เผชิญอยู่บ้าง แล้วบางเรื่องราวเนี่ยก็จบไปแล้ว และส่งผลว่าคุณจากนี้ไปอ่ะจะดีขึ้น เขาเรียกว่าปลดล็อกปลดวิบากกรรมเสียทีเถอะนะคะ แต่คุณเข้าใจมันแล้วว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคุณแกร่งแล้วคุณรับได้ทุกอย่างก็จะผ่านไป แต่อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คุณจะต้องเรียนรู้กับมัน แต่เชื่อเถอะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีจุดสิ้นสุดในอนาคต คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บุญบารมีมา ดังนั้นนะคะ ดวงการงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนากุมราศีกุมเนี่ยอาจารย์เน้นย้ำเลยว่า ในช่วงเวลาเนี้ย ให้คุณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปดั้งด้นไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องไปอะไรอยู่ที่ตัวคุณอาจจะเป็นเจ้าที่ที่บ้านคุณอาจจะเป็นการทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นเครื่องรางของขลังที่คุณบูชาคุณเป็นสายพญานาคคุณเป็นสายครุฑคุณเป็นสายองค์ท้าวเวสสุวรรณคุณเป็นสายจีนคุณคุณเป็นสายอะไรคุณบูชาสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ดีแล้วเถอะให้ดีแล้วกันสิ่งนั้นนะคะคุ้นเคยกับเราแล้วนะคะท่านจะช่วยในเรื่องของการดูแลเยียวยานะคะใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในเวลานี้เสียเงินเสียทองกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็จะได้ลู่ทางในการรักษาอย่างแบบว่าโอ้โหอยู่ดีๆก็ได้ลู่ทางที่ดีพบเจออาจารย์หมอที่ดีพบเจออาจารย์แพทย์ที่ตรงสายอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ไหว้พระ ให้มากๆนะคะและจากนี้ไปในอนาคตใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะมันจะมีเข้ามาแต่ว่าคำว่าโชคลาภโชคผลลาภผลแบบโชคฟุกๆอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับฐานบุญของแต่ละคนที่สะสมสร้างกันเข้ามาแต่บอกได้เลยดวงของคุณเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ว่าคนอายุน้อยกว่านะคะคนอายุน้อยกว่านำพาการเงินมาให้นำโชคลาภมาให้ดังนั้นน่ะถ้าคุณอยากจะซื้อรางวัลจากนี้ไปอะนะคะให้คุณน่ะให้เด็กหยิบให้เด็กคนนั้นนะคะควรจะเป็นคนที่ เอ่อน่าจะเป็นเด็กกว่าอาจจะเป็นลูกคุณเป็นหลานคุณนะคะที่มีความบริสุทธิ์นะและอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของ เอ่อเขาเรียกว่าราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูหยิบหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้นะคะหยิบลอตเตอรี่ให้และดวงของคุณน่ะนะคะก็จะเป็นในเรื่องราว เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าดวงที่ โยกย้ายการเงินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการติดต่อสถาบันการเงินมากขึ้น หรือว่ามีดวงในการที่จะต้องใช้เงินหมุนเวียน แต่โชคดีที่ยังมีเงินหมุนเวียน แต่มันไม่มากพอที่เราสุรุ่ยสุร่ายได้นะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี โรคภัยไข้เจ็บจะเริ่มทุเลาเบาบางหรือหายไป ทีนี้มันมีไพ่ในตำแหน่งของบุญกุศล คุณจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่ เสียเงินเสียทองทำบุญใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บความตาย การทำบุญกับโรงพยาบาล การทำบุญกับมูลนิธิที่เขาเก็บศพ การล้างป่าช้า การทำบุญอาจารย์ใหญ่ การทำบุญเมรุมันอย่างใดอย่างหนึ่งที่ดวงคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายการเงินเพื่อไปทำด้วยนะคะ ดวงการเงินของคุณเนี่ยนะคะ จะมีเด็กให้การอุปถัมภ์นำโชคลาภมาให้ แต่ในสภาวะของดวงชะตาของคุณเองนั้นจะมีการบริหารการเงินที่โยกซ้ายไปขวาอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ และถามว่าโยกซ้ายไปขวาแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ จากนี้ไปอีกสองเดือนมันก็จะเริ่มทยอยดีขึ้น ดีขึ้นจากที่หมุนเงิน แล้วก็หมุนเงิน มันก็จะเริ่มแบบว่าเออหมุนเงินแล้วมีเงินเหลือเก็บ อ่ะ ก็คงจะใช้เวลาประมาณสองเดือนจากนี้หมุนหมุนเงินเงินไปก่อนนะ ในด้านของการงานน่ะนะคะ ถามว่าที่ผ่านมาการงานมันก็คงที่แล้วแหละ มันจะมีเรื่องของเจ้านายก็เมตตาในระดับหนึ่งที่ดี แต่ว่าดวงของคุณเองต่างหากที่มันรู้สึกเบื่อหน่ายในการทำงานอยากหลุดพ้น อยากออกไปเป็นนายตัวเอง แต่ก็ยังมีเงินไม่มากพอ ดังนั้นน่ะนะคะ ก็ต้องทำงานต่อไป คนที่ทำงานที่ในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายใช้ยานพาหนะเป็นหลักเดินทางเยอะเป็นหลักในเรื่องของรูปแบบการทำงานเนี่ย ถือว่าเข้าทางของชาวลัคนากุม แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ การขับรถขับรา เดี๋ยวมันจะเสียเงินเสียทองนะคะ เฉียวชนมามันจะไม่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานดวงดวงคนที่ทำตรงเนี้ย ถ้าสุขภาพคุณดี คุณไม่หลับในไม่อะไรทุกอย่างมันจะปกติ ดังนั้นเตือนตนเตือนตัวเองก่อนสตาร์ทรถ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ยานพาหนะทุกประเภทนะคะ คุณจะต้องเตือนตนก่อน ถ้าคุณเป็นคนขับนะคะ หรือว่าเพื่อนขับเนี่ย แล้วคุณต้องทำงานกับเพื่อนก็ต้องคอยดูเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าร่วมชะตาบนเส้นทางเดียวกันในการขับรถในการทำงานนะคะ แต่ถามว่า มันจะแย่ไหม เอาจริงๆ มันจะเสียเงินเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะคะ ส่วนเรื่องงานมันก็จะทรงๆเป็นปกติของมันนะคะ เพียงแต่มันมีอารมณ์ที่เบื่องานเข้ามานะคะ ในส่วนของคนที่อยากจะลาออกเนี่ย มันไปเพื่อทำงานตัวเองมีไหมมีสูงมากนะคะ เพราะว่ารู้สึกเบื่อหน่ายหรือเบื่อหน่ายการที่เราจะต้องมาคอยรับใช้ผู้คนหรือว่ารับรับลูกค้าหรือว่าต้องมา รับอารมณ์เจ้านายหรือว่าสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันจะมีความเบื่อจนถึงขั้นแบบอยากจะออกไปเป็นนายตัวเอง ทีนี้พอจะออกมาเป็นนายตัวเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของทุนการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้ของดาวเปลี่ยน แต่ถามว่าจากนี้ไปมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้น การเงินนะคะ อย่าเพิ่งออกจากงาน ทนได้ทน เพราะมันจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพ ดังนั้นนะคะ คุณทนไปเถอะ แล้วหลังจากประมาณนี้อีกสองเดือนเนี่ยค่ะ มันก็เข้าสู่ในสภาวะที่ปกติใจคุณก็จะไม่ผันผวนแบบนี้เนาะ ก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ น่าจะหมดใกล้หมดวิบากกรรมบางเรื่องที่มันจบแล้วแหละนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆก็คือการเงินเริ่มเข้ามา เริ่มผ่อนคลายขึ้น เริ่มหมุนเงินแล้วมีเหลือเก็บมากขึ้นนะคะ มากบ้างน้อยบ้าง ทีนี้มันก็น่าจะมีเหลือบ้าง สิ่งหนึ่งที่จะตัดตอนคุณได้อย่างเดียวก็คือสุขภาพ ดังนั้นนะคะ รักษาสุขภาพ ถ้าคุณเจอคลิปนี้โดยบังเอิญเจอมาผ่านมาเจอนะคะ แนะนำว่าชาวลัคนากุมเนี่ยให้ใส่ใจสุขภาพเป็นหลัก แล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี หาซื้ออะไรมาบำรุงร่างกายเอาไว้นะคะ ต่อให้เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้มันก็จะต้องเสียเงิน แต่ว่ามันจะได้พบหมอดังอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็จะทำให้โรคเบาบางแล้วก็ทุเลาขึ้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อยู่ที่หัวใจคุณจริงๆเลย เหลือเรื่องแค่สุขภาพนอกนั้นก็คุณรับมือได้ คุณแกร่งมามากพอ แต่คลิปเนี้ยแนะนำให้ทำบุญเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันส่งผลมากๆนะ อ่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนากุมราศีกุม จริงๆแล้วเนี่ยฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่ามันพูดแค่การงานกับการเงิน จริงๆแล้วมันยังมีหลาย ดาวนะคะที่ โอบอุ้มคุณอยู่นะคะ โอบอุ้มมันยังมี ลัคนาราศีหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวพัน แต่เราพูดในเชิงแค่สองเรื่อง มันก็เป็นแค่สองเรื่องเล็กๆ ซึ่งมันอาจจะมีเรื่องราวอื่นๆที่สนับสนุนให้คุณมีความสุขนะคะ แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคุณเก่งด้วยตัวของคุณเอง ถ้าไม่มีเรื่องสุขภาพนะ จากนี้ไปนะ ผันผวนเรื่องสุขภาพนะ นอกนั้นนะคุณก็ควบคุมและ control ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในการจัดสรรของคุณอยู่แล้วอืม เป็นกำลังใจให้ค่ะ หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีกับชาวลัคนากุมราศีกุมนะคะ เราอธิบายง่ายๆในเชิงของภาษาของทาโร่นะ ถ้าใครอยากดูลึกเอาไว้เดี๋ยวอาจารย์จะทำในเรื่องของโหราศาสตร์กันให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการกดปุ่มติดตามติดตามใหม่รวมถึงการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ที่ส่งผลต่ออาจารย์นะคะ และก็การแชร์คลิปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ